สวัสดีครับ ไอ้ตั้มสไตล์ Channel ยินดีต้อนรับครับผม วันนี้มาพบกับไอ้ตั้มสไตล์ Channel กับเมนูไข่ วันนี้ขอเสนอเมนู ไข่ตุนขนมปังกุนเชียงครับผม จะเป็นยังไง เชิญติดตามชมได้เลยครับ อันดับแรกครับตอกไข่ให้เรียบร้อย ใส่เครื่องปรุงผงปรุงรสก่อนนะครับ ใส่ผงปรุงรสตามใจชอบก่อน ผงปรุงรสนิดหน่อย ตีไข่ครับผม ตีไข่ให้เข้ากันก่อนนะครับ ตีไปเรื่อยๆเลยเด้อ ตีให้มันเข้ากัน ตีให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ใส่นมสดนะครับ ให้ไข่ฟูนุ่มครับผม อ่า อันดับแรกต้องตีไข่ให้เข้ากันก่อนครับ น่าจะได้แล้วครับผม ใส่นมเข้าไปเลยปึ๊บ ตีไข่ต่อครับ ให้เข้ากัน ปึ๊บ นี้ก็ใส่เครื่องปรุง ที่เราเตรียมไว้ครับผม เครื่องปรุงแล้วแต่เราชอบนะครับ แล้วแต่มักนะครับ หอมครับผม หอมซอย หอมแดง แล้วก็กุนเชียงหั่นครับผม ใครมีอะไรใส่อีกก็ตามสะดวกเลยครับ ตีต่อครับ ตีไข่ให้เข้ากัน โอเค เริ่มเข้ากันแล้วครับ ต่อไป ใส่ขนมปังลงไปเลยครับ แล้วแต่ปริมาณนะครับ ว่าจะใส่เท่าไหร่ขนมปัง อ่า เราใส่ไปเลยขนมปัง ถ้าเกิดไข่สองลูกก็เพิ่มขนมปังได้ครับผม อ่า อึ๊บ คน เดี๋ยวให้มันแตกมากนะครับ ให้มันชุบไข่ก็พอละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็เอาเข้าไมโครเวฟได้เลยครับ ไป เข้าไมโครเวฟ นาทีครึ่งถึงสองนาทีนะครับ เราจะใส่ไปก่อนประมาณสักนาทีกว่าๆ เราจะดูว่ามันจะได้หรือเปล่า นาทีครึ่งนะครับ ไป ปึ๊บ บวกไป โอเคครับ นาทีครึ่ง เราจะมาดูว่าจะได้หรือเปล่าครับผม นาทีครึ่ง เรียบร้อย มาดูกันเลยครับ ไข่ตุนขนมปัง อืม ได้แล้วครับ นี่ครับ ไข่ตุนขนมปัง ปั๊บ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ใครจะแต่งเติมหน้าตายังไงก็แล้วแต่สะดวกเลยครับผม ทีนี้เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ไข่ตุนขนมปังฟูๆ แต่งท็อปปิ้งด้วย นี่ครับ กุนเชียง ครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม ดูชัดๆครับ นี่ครับ ทานเล่นก็ได้ กินกับข้าวก็ได้ครับผม กินกับกาแฟก็อร่อยครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไข่ตุนขนมปังกุนเชียงของเรา ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากซับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอตามสไตล์ Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ